ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นสบายนะคะ สดชื่น นะคะทุกคน น้องตัวหนึ่งก็อยู่ที่ไหนเขาแบบรู้ตัวว่าแม่มาแล้วแม่จะเอาเข้า เขาที่พักอยากปล่อยให้กินจนค่ำๆเนาะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็รักเรานะคะสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เป็นคนที่รักสัตว์ สนสะพายเข้าไหมเนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเองให้เขาแบบรู้ตัวว่าแม่มาแล้วแม่จะเอาเข้า เขาที่พักห้าโมงกว่าแล้วเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นสบายนะคะ สดชื่น นะคะทุกคน น้องตัวหนึ่งก็อยู่ที่นู่นเดี๋ยวเขาก็เดินตามมาเนาะเราไม่ต้องรีบ นะคะไปเรื่อยๆเนาะ นะคะทุกคนตอนนี้ก็เอามาใหม่นะคะน้องคนนี้น่ารัก ก็เหยียบเชือก <laughs> ใช่เขาแบบรู้ตัวว่าแม่มาแล้วแม่จะเอาเข้า เขาที่พักไม่เคยซนนะคะ น่ารักแค่เดินมาหาเธอก็รู้แล้วว่า แม่ต้องพาเธอเข้าคอกเพราะว่าดูสิคะ เนาะ ก็ พาเขาอยู่ตามทุ่งอย่างเงี้ยนะคะอากาศสดชื่นธรรมชาติมากทุกคน วันนี้ก็ แดดก็ไม่ค่อยจัดเนาะก็มาเลี้ยงน้องวัว ก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ <laughs> ล้อมลวดไว้เนาะ เดี๋ยวต้องไปตามน้องตัวเล็กนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นสบายนะคะสดชื่น นะคะทุกคน น้องตัวหนึ่งก็อยู่ที่ไม่เคยซนนะคะ น่ารักแค่เดินมาหาเธอก็รู้แล้วว่า แม่ต้องพาเธอเข้าคอกเพราะว่าดูสิคะ สนสะพายเข้าไหมเนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเอง เย็นแล้วก็ไม่อยากเอาเขาเข้าคอกหรอกค่ะหญ้ามันเยอะนะคะดู <laughs> หญ้าเยอะมาก ก็ สนสะพายเข้าไหมเนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเองเนาะ ก็ พาเขาอยู่ตามทุ่งอย่างเงี้ยนะคะอากาศสดชื่นธรรมชาติมากทุกคน รู้ภาษาค่ะเริ่มละเริ่มเดินไปละเห็นแม่เห็นแม่มา แต่ก็ถือไม้นะคะ ถือไม้เฉยๆ <laughs> ถือไม้เพื่อ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาต้อนน้องวัวเนาะ ไม่เคยซนนะคะ น่ารักแค่เดินมาหาเธอก็รู้แล้วว่า แม่ต้องพาเธอเข้าคอกเพราะว่าดูสิคะ อยากปล่อยให้กินจนค่ำๆเนาะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็รักเรานะคะสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เป็นคนที่รักสัตว์ ดูอีนางคนนี้ก็อุ้ยอ้ายแล้วนะคะเนี่ย อีน้องคนสวยนะคะ อุ้ยอ้ายนมคัดลักแล้วเนาะเย็นแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ จะจะเดินพาเขาไปแล้วเนี่ย ใกล้จะคลอดแล้วเนี่ยดูอุ้ยอ้ายแล้ว ใกล้วันละ เธอน่ารักมาก ไม่เคยดื้อไม่เดี๋ยวเขาก็เดินตามมาเนาะเราไม่ต้องรีบ นะคะไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ใกล้จะคลอดแล้วเนี่ยดูอุ้ยอ้ายแล้ว ใกล้วันละ เธอน่ารักมาก ไม่เคยดื้อไม่เลยเนาะเย็นแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ จะจะเดินพาเขาไป วันนี้ก็ แดดก็ไม่ค่อยจัดเนาะก็มาเลี้ยงน้องวัว ก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ <laughs> ล้อมลวดไว้เนาะก็ มาต้อนเข้าคอกตอนเย็นเฉยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ มีความสุขดีค่ะวันนี้ ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นสบายนะคะสดชื่น นะคะทุกคน น้องตัวหนึ่งก็อยู่ที่รู้ภาษาค่ะเริ่มละเริ่มเดินไปละเห็นแม่เห็นแม่มา แต่ก็ถือไม้นะคะ ถือไม้เฉยๆ <laughs> ถือไม้เพื่อไปไป เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะไม่ต้องรีบเนาะ วัว เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ก็อยู่กับเนาะ ก็ พาเขาอยู่ตามทุ่งอย่างเงี้ยนะคะอากาศสดชื่นธรรมชาติมากทุกคน ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นสบายนะคะสดชื่น นะคะทุกคน น้องตัวหนึ่งก็อยู่ที่ไหนเนาะก็ มาต้อนเข้าคอกตอนเย็นเฉยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ มีความสุขดีค่ะวันนี้ ก็ไปไป เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะไม่ต้องรีบเนาะ วัว เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ก็อยู่กับน้าขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ไปเนาะก็ มาต้อนเข้าคอกตอนเย็นเฉยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ มีความสุขดีค่ะวันนี้ ไปเนาะก็ มาต้อนเข้าคอกตอนเย็นเฉยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ มีความสุขดีค่ะวันนี้ เย็นแล้วก็ไม่อยากเอาเขาเข้าคอกหรอกค่ะหญ้ามันเยอะนะคะดู <laughs> หญ้าเยอะมาก ก็ เดี๋ยวเขาก็เดินตามมาเนาะเราไม่ต้องรีบ นะคะไปเรื่อยๆเนาะห้าโมงกว่าแล้วเนาะ <laughs> อากาศก็เย็นสบายนะคะสดชื่น นะคะทุกคน น้องตัวหนึ่งก็อยู่ที่นี่เรื่อยๆเนาะหญ้ามันเยอะเนาะก็ไม่อยากเอาเข้าคอก อยากปล่อยให้กินจนค่ำๆเนาะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็รักเรานะคะสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เป็นคนที่รักสัตว์ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เรื่อยๆเนาะหญ้ามันเยอะเนาะก็ไม่อยากเอาเข้าคอก เรื่อยๆเนาะหญ้ามันเยอะเนาะก็ไม่อยากเอาเข้าคอก สนสะพายเข้าใหม่เนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาต้อนน้องวัวเนาะ รู้ภาษาค่ะเริ่มละเริ่มเดินไปละเห็นแม่เห็นแม่มา แต่ก็ถือไม้นะคะ ถือไม้เฉยๆ <laughs> ถือไม้เพื่อก็ไปไป เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะไม่ต้องรีบเนาะ วัว เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ก็อยู่กับนู่นเดี๋ยวเขาก็เดินตามมาเนาะเราไม่ต้องรีบ นะคะไปเรื่อยๆนู่นเดี๋ยวเขาก็เดินตามมาเนาะเราไม่ต้องรีบ นะคะไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ใกล้จะคลอดแล้วนะดูอุ้ยอ้ายแล้ว ใกล้วันละ เธอน่ารักมาก ไม่เคยดื้อไม่เองเนาะ เดี๋ยวต้องไปตามน้องตัวเล็กนะคะ ดูอีนางคนนี้ก็อุ้ยอ้ายแล้วนะคะเนี่ย อีน้องคนสวยนะคะ อุ้ยอ้ายนมคัดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาต้อนน้องวัวเนาะ สนสะพายเข้าใหม่เนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเองเนาะ ก็ พาเขาอยู่ตามทุ่งอย่างนี้นะคะอากาศสดชื่นธรรมชาติมากทุกคน สนสะพายเข้าใหม่เนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเอง เย็นแล้วก็ไม่อยากเอาเขาเข้าคอกหรอกค่ะหญ้ามันเยอะนะคะดู <laughs> หญ้าเยอะมาก ก็ สนสะพายเข้าใหม่เนาะ รู้หน้าที่นะคะทุกคน รู้หน้าที่ตัวเองอยากปล่อยให้กินจนค่ำๆเนาะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็รักเรานะคะสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เป็นคนที่รักสัตว์ ดูอีนางคนนี้ก็อุ้ยอ้ายแล้วนะคะเนี่ย อีน้องคนสวยนะคะ อุ้ยอ้ายนมคัดเองเนาะ